โอ้ได้เฮอยู่เด้อว่าหั่นน่ะ
ไป
พ่อใหญ่ได้เกิดอยู่
ไป
เอ้าเขากินฟรีตัว
ไป
ยาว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 
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อยเด้อเรียบร้อยเด้อ
เลี้ยวบ่
เอาพ่อใหญ่
เฮ้ย
เออ
เอาแม่แรงแม่โดนนะ
ไป เฮ้ย
อยู่หั่นแหละ
ไป ไป
เข้านี่
ไป
กิน
ฟรี
เฮ้ย มั่นใจบ่ เข้าอีกแล้ว
มั่นใจบ่
มั่นใจบ่ มั่นใจบ่ มั่นใจบ่
เอาละ
เอา
เอา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใส่บัตร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พ่อใหญ่เจ้าย่างไสล่ะ
นี่จับ
เลี้ยงตัวเป็น
เดี๋ยวกิน นี่เขากินอีกนี่ กินอีกได้อีก
กินหวาน
นั่น เห็นบ่
เห็นบ่ เห็นบ่
ไปอีกแล้ว
เขาก็ต่อตัวพ่อใหญ่
ต่อบ่เป็นหยัง ต่อบ่
ต่อก็ฮอตสองตัวแล้ว
ทีนี้บัดนี้ก็เสียฟรี เสียฟรีตัว
ฟรีฟรีเลยเนาะ
เดี๋ยวโจมไก่ออกเด้อ
ไม่โจม ไม่โจม
กินฟรีก่อน กินฟรีก่อน
<laughs>
เออ นั่นแหละ มุมนี่แหละ
อย่าคิด อย่าคิด
ถังกูเลย
กินฟรีเลย กินฟรีเลย โอ้ย มากินฟรีล่ะ
เอาไว้นี่ละ ไว้นี่ละ
กินเลยนะ รอบนี้กินเลย ไม่ต้องเอาไว้
อันนี้
กิน กิน เออ กินนั่นแหละ
กินนี่
เอ้ย
กินนี่
ตาเดียว ตาเดียวรู้เรื่อง
ตาเดียวรู้เรื่อง ตาเดียวรู้เรื่อง กิน เออ ออกถอยก่อนเลย
เออ
ถอยก่อน
เอาเดี๋ยวละ เดี๋ยวละ
เออ เดี๋ยวละ ไป ไปห้องหัด
ตั้ง
ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจ
สนใจ
อันนี้เดินเดินขึ้นไป
โคตรไหม โคตรไหม
ไปเจอขึ้นไป
นั่นแหละ มันหลอกล่อเราเฉยๆ
หลอกล่อขึ้นไป
โอ้ย เขาฮอตอีกแล้ว
เอา
ได้เขาฮอตอีกแล้ว
เอา
เขาฮอตอยู่
เฮ้ย ขึ้นไปดักแล้ว ขึ้นไปดักแล้ว
เขาฮอตอยู่บ่ เออ อย่า อย่า สอง
เอาแล้ว
เออ
รู้แล้ว
ตอนสองนะ
เออ ยิงไม่ได้อะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร เดินไป
ไม่เป็นไร เดินไป เขากินว่าสองเนาะ
เออ
สองป่ะ เฮ้ย เขาบ่ต้องซีเรียส
เอาแม่ คือมาเอาล่ะ
โอ้ย เดี๋ยว
ใจโดนฟรีแท้เจ้า
ตายแท้บาดนี้
ไม่มีตัวอย่างเจ้ามาเอาหั่นน่ะ
แม่นบ่
ให้โอกาสมาแล้วคุณไม่เอาเอง
เอา
ที่สอง
สองสาย สองคุณบ่ สองคุณบ่ สองบ่
โอ้ ได้เปรียบแล้ว
เฮ้ย
สอง
ปึ๊บ ปึ๊บ คุณ
แม่ม
ปึ๊บ ปึ๊บ
เป็นไง
ไปนี่
กิน
โอ้ ลืมตัวเลยวะ
โอ้ย ว่างมากอ่ะ
อุ้มไก่ออกบ่นี่ อุ้มไก่ออกบ่นี่ มา
บ่
ให้กิน ให้กิน
กินเด้อ
ให้กิน
เออ
มา มา มากินนี่ เออ
เอา เสมอ เอา
เอาเสมอละ เอา
เนาะ เฮ้ย เอานี่กันลูก
คุณน่ะ คุณน่ะ
เอาแค่เสมอบ่หันนู่นนี่
เนี่ย เออ เสมอ เสมอ